ออกสู่เส้นทางใหม่ด้วยเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรเทอร์โบคู่ 213 แรงม้า พร้อมเปิดประสบการณ์สุดพิเศษกับ Ford Everest ใหม่
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับมิกกี้ชวนชิมนะคะ
เฮ้ย ไม่ใช่
อ้าวขอโทษค่ะขอโทษค่ะใหม่ค่ะใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับมิกกี้นะคะ ที่ Ford New Era สาขารามอินทรากม.7 นะคะ วันนี้นะคะมิกกี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องแคมเปญของ Everest นะคะ จะมีทั้งหมด 4 รุ่นนะคะ ก็คือรุ่นแรกนะคะ ก็คือจะเป็นรุ่น Trend ราคารถอยู่ที่ 1,299,000 บาทนะคะ รุ่นที่ 2 ของเรานะคะ จะเป็นรุ่น Everest Sport ค่ะ ราคารถอยู่ที่ 1,469,000 นะคะ รุ่นที่ 3 ของเราก็จะเป็นรุ่น Titanium Plus ตัวขับ 2 นะคะ ราคารถอยู่ที่ 1,599,000 นะคะ ส่วนรุ่นสุดท้ายของเรานะคะ จะเป็นรุ่น Everest Titanium Plus นะคะ ตัวขับ 4 ค่ะ ราคารถอยู่ที่ 1,799,000 นะคะ โปรโมชั่นที่ 1 ของเรานะคะ จะเป็นดอกเบี้ย 0%นะคะ ผ่อน 48 เดือนนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจโปรโมชั่นนี้สามารถสอบถามได้นะคะ ส่วนโปรโมชั่นที่ 2 ของเรานะคะ ก็จะเป็นแคมเปญใช้เงินออกรถ0บาทนะคะ ซึ่งจะเป็นลูกค้าที่เงินเดือนผ่านธนาคาร SCB หรือว่าไทยพาณิชย์นะคะ ลูกค้าสามารถเช็คสิทธิ์กับเราได้นะคะ ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้นนะคะ เราสามารถเช็คสิทธิ์ให้กับลูกค้าฟรีค่ะ ส่วนโปรโมชั่นที่ 3 ของเรานะคะ คือส่วนลดสูงสุดของเราทุกรุ่นนะคะ อยู่ที่ 150,000 บาทค่ะ ลูกค้าสนใจโปรโมชั่นไหนสามารถสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์ด้านล่างนี้นะคะ แล้วก็โปรโมชั่นณตอนนี้ ถ้าลูกค้าจองรถเดือนพฤษภาลูกค้าสามารถรับแหวนทองคำฟรีไปเลยนะคะ ก็มิกรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ หรือว่าถ้าลูกค้าท่านใดอยากให้มิกกี้รีวิวรถรุ่นใดสามารถคอมเมนต์มาได้ที่ด้านล่างนะคะ ขอบคุณค่ะ